สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองประการในเรื่องของการเมืองสังคมนะครับ คือตอนนี้เราจะมองเห็นนะครับว่านะ เรื่องราวนะครับทางด้านเศรษฐกิจนะการเงินโลกนะครับที่มีการถดถอย แล้วก็ส่งผลกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับของประชาชนทั่วโลกเนี่ย ที่เกิดมาจากวิกฤตทางสาธารณสุขนะครับโควิด สิบเก้า เป็นตัวทริกเกอร์นะครับเป็นตัวจุดชนวนนะให้เกิดสถานการณ์แย่ลงในทุกๆวันนะครับ ดูเหมือนว่าข่าวพยายามจะบอกว่ามันมีการฟื้นตัวนู่นนี่นั่นนะครับแต่สิ่งที่ผมมองเห็นดู น่าใช้คำว่าห่างไกลนะจากคำว่าฟื้นตัว ให้กลับไปที่ระดับเดิม และโอกาสนะครับที่สถานการณ์เนี่ยจะย่ำแย่ลงมีสูงเพราะว่าหนี้สินที่สร้างใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ ผลผลิตนะครับที่ น่าจะต่ำ นะครับแล้วก็เรื่องของคนว่างงาน เรื่องของการผิดนัดชำระหนี้นะครับหนี้สินนะที่ตั้งสูงอยู่ และดูเหมือนว่าความสามารถในการหารายได้ของผู้คนนะครับที่จะมาชำระหนี้เนี่ย ยังเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับเป็น question mark ตัวใหญ่ สิ่งหนึ่งนะครับนะที่มองเห็นนะเกิดขึ้นนะไปทั่วโลกนะครับก็คือเรื่องของระบอบประชาธิปไตย นะซึ่ง เอ่อ เคยมีความเชื่อกันนะครับในระบบทุนนิยมบริโภคนิยมนะครับว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะเป็นระบอบที่ตอบโจทย์ต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับในหลายทศวรรษที่ผ่านมา มีการเชื่อมโยงนะเรื่องของระบบเศรษฐกิจเข้ากับระบบทางการเมืองสังคมสิทธิเสรีภาพนะครับในระบอบประชาธิปไตย แต่หลายครั้งนะครับก็สะท้อนออกมาให้เห็นว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับนะก็มี บรรดาประชาชนนะครับออกมาชุมนุมประท้วง เรียกร้องสิทธิเสรีภาพต่างๆมากมาย แม้แต่ในขณะนี้นะครับท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับที่ระบาดกัน ยังไม่ซาลงเลยนะครับดูเหมือนจะยังไม่ถึงจุดสูงสุดด้วยซ้ำไป ท่ามกลางผู้คนติดเชื้อไปร่วมยี่สิบล้านคนนะครับเสียชีวิตก็ไป เจ็ดแปด แสนคนแล้ว เราจะเห็นว่านะครับนะผู้คนจากประเทศที่ได้ได้ชื่อว่าประชาธิปไตย ออกมาบนท้องถนนนะครับนะชุมนุมประท้วงนะครับขับไล่ รัฐบาลนะไม่พอใจรัฐบาลประเทศของตัวเองนะครับ และมีหลายสาเหตุเลยเชื่อว่านะครับรัฐบาลประเทศของตนเองเนี่ย มีการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ ก็คือไม่ทำหน้าที่สุจริตตรงไปตรงมานะอาจจะมีการเอื้อผลประโยชน์ในสมัครพรรคพวกนะระบบอุปถัมภ์ต่างๆเราจะเห็นการระเบิดนะครับที่กรุงเบรุตเลบานอนนะครับเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ผู้คนประชาชนเนี่ยออกมาทั้งที่มีความเสียหาย นะในขนาดที่ใหญ่นะครับการระเบิดนั้นก็บอกว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะของระเบิดนะนิวเคลียร์ใน ฮิโรชิมานะครับและนางาซากินะแต่ผู้คนก็ออกมาท่ามกลางเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับก็ประท้วงขับไล่รัฐบาลของตัวเอง สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันสะท้อนออกมาในช่วงหลายทศวรรษ นะว่าปัญหาเหล่านี้นะมันอยู่ที่ระบอบการปกครองว่าเป็นประชาธิปไตย นะหรือว่าคอมมิวนิสต์หรือว่าสังคมนิยมเนี่ยมันเป็นตัวต้นเหตุหรือเปล่า นะของการเกิดปัญหาช่องว่าง นะของความเหลื่อมล้ำนะทางโอกาสทางสิทธิเสรีภาพ นะช่องว่างที่คนที่อยู่ในอำนาจรัฐ นะใช้ในการทุจริตคอร์รัปชัน หรือว่ามันไม่เกี่ยวกับระบอบ นะเพราะว่าเราเห็นนะครับนะ ผู้คนที่ออกมาประท้วงกันเนี่ย นะทั่วโลกขนาดนี้มันอยู่ในระบอบประชาธิปไตยกันเลยนะไม่ไม่ใช่อยู่ในระบอบคอมมิวนิสต์เลยนะครับ เอ๊ะหรือว่า ผู้คนที่ไม่สามารถออกมาประท้วงได้นะในระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ยเพราะถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพนะแต่ผมก็เชื่อว่าเราไม่สามารถบังคับผู้คนได้หรอกนะครับ ถ้าเขาต้องการจะแสดงสิทธิเสรีภาพนะมันอยู่ที่ความสุจริตจริงใจนะครับของผู้ที่คุมอำนาจมากกว่า ในโลกใบนี้นะครับถ้าเราย้อนกลับไปนะในสมัยโบราณเลยนะสมัยที่ยังมีการปกครองโดยราชา เราจะเห็นนะอย่างประเทศจีนนะเราจะเห็นเลยว่า มีการลุกฮือขึ้นนะครับของประชาชนออกมาต่อต้านนะครับนะเผด็จการทรราชนะครับที่มาจากนะระบอบราชาธิปไตยฮ่องเต้ในจีนนะครับเราจะเห็นในประวัติศาสตร์เดี๋ยวราชวงศ์นั้นเกิดขึ้นไม่นานนะเดี๋ยวก็ถูกโค่นลงไป เดี๋ยวราชวงศ์ใหม่เกิดขึ้นมาไม่นานนะครับก็ถูกโค่นลงไปสลับหมุนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ ทำให้ผมนึกถึงนะเรื่องนะครับเอ่อ เขาเรียกว่าใน มันเป็นคำพูดนะครับนะของผู้มีชื่อเสียงในทางการเมืองรัฐศาสตร์นะครับว่า absolute power corrupts absolutely นะครับ หมายถึงว่าผู้ที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จ นะก็จะทุจริตคอร์รัปชันอย่างเบ็ดเสร็จนั่นเองสิ่งที่น่ากลัวนะครับมันจึงไม่ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นระบบไหนหรอกนะว่ามันเป็นประชาธิปไตยคอมมิวนิสต์นะครับหรือว่าสังคมนิยม ตราบใดที่นะครับผู้นำนะผู้มีผู้ถืออำนาจรัฐเนี่ย นะครับถ้าไม่ได้ทำหน้าที่สอดคล้องนะครับสุจริต นะ ก็เป็นไปได้นะครับนะที่จะเกิดปัญหาแบบนี้นะเราจะเห็นนะการประท้วงไม่เกี่ยวกับนะระบอบ นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับจึงสะท้อนมาให้เห็นนะครับว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นโรคร้ายต่อประชาชนทั่วโลกจริงๆนะ มันไม่ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นระบอบประชาธิปไตยหรือระบอบคอมมิวนิสต์หรือเป็นสังคมนิยมนะครับนะมันขึ้นอยู่กับว่า ผู้ที่กุมอำนาจนั้นเนี่ยนะจะเป็นลักษณะของการทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่า เราเห็นตัวอย่างคล้ายๆประเทศเพื่อนบ้านเราเราเห็นตัวอย่างนะครับในเกาหลีใต้นะเราเห็นผู้นำของเขานะครับ ถูกนำตัวขึ้นศาลนะครับและถูกตัดสินความผิด นะครับนะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวนะว่ามันจะเป็นระบอบไหน อย่างประเทศเพื่อนบ้านเราก็เป็นประชาธิปไตยเกาหลีใต้ก็เป็นประชาธิปไตย นะครับหรือว่าอย่างกรณีของจีนนะครับก็มีการนะตัดสินนะผู้ที่มีตำแหน่งทางการเมือง นะในพรรคคอมมิวนิสต์นะครับที่มีการทุจริตคอร์รัปชันอยู่เหมือนกัน ก็แปลว่ามันมีอยู่ทุกที่นะครับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะไม่ว่าจะเป็นระบบไหน นะไม่ว่าเป็นประชาธิปไตยคอมมิวนิสต์หรือสังคมนิยม โดยสรุปนะในสิ่งที่ผมมองเห็นมาก็แปลว่า มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับระบอบนะ มันเกี่ยวข้องกับคุณธรรมจริยธรรมของผู้นำของผู้ปกครองของผู้มีอำนาจรัฐเสียมากกว่า หรือจะพูดง่ายๆก็คือศีลธรรม เป็นพื้นฐาน นะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับระบอบ นะเพราะว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นโรคร้ายนะครับไม่ว่าจะอยู่ในระบบไหนๆไม่ว่าจะอยู่ในประชาธิปไตยนะครับจะอยู่ในคอมมิวนิสต์นะครับหรือสังคมนิยม นะเราจึงมองเห็นนะครับในช่วงนี้นะครับมีผู้คนเนี่ยออกมาแสดงนะครับพลัง ออกมาชุมนุมเรียกร้องต่างๆนะให้รัฐบาลหลายประเทศเลยนะครับนะที่เขามองว่าการบริหารเนี่ยนะไม่ดีนะไม่ชัดเจนไม่โปร่งใส นะมีการเอื้อนะประโยชน์พรรคพวก นะครับมีการเอื้อประโยชน์นะครับนะในการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับ เราจึงมองเห็นนะว่านี่คือสิ่งที่เป็นภัยจริงๆต่อประชาชนทั่วโลกไม่ใช่ระบอบฮะ ในเรื่องของการทุศีล การผิดศีลธรรมนั่นเองการทุจริต ในอำนาจในหน้าที่ตนเองนะครับที่ คนประชาชนมอบให้ นะครับในการเข้าไปบริหารจัดการรัฐของประเทศ นะสิ่งนี้สะท้อนออกมาให้เห็นนะครับว่ามันเป็นไปทั่วโลกนะมันทำไมถึงเป็นไปทั่วโลกเพราะมันเกิดวิกฤต ทางเศรษฐกิจการเงินที่มาจากวิกฤต ของทางด้านสาธารณสุขโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นตัวทริกเกอร์ตัวจุดชนวน วิกฤตซ้อนวิกฤตซ้อนวิกฤตมันกระทบเข้ามาถึงปากท้องประชาชน มันกระทบเข้ามาถึงการเห็นช่องว่าง ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจความมั่งคั่งสะท้อนเข้ามาเห็นถึงช่องว่างทางโอกาส ช่องว่างทางสิทธิเสรีภาพทางการเมืองและสังคม ซึ่งผู้มีอำนาจรัฐ นะผู้ซึ่งอยู่ในอำนาจ ไม่ได้ทำหน้าที่ของตนเองนะครับสุจริต ไม่ได้ทำเพื่อคนส่วนใหญ่ นะครับในประเทศนั้นๆหรือไม่นะครับ นี่แหละครับเป็นตัวคำถาม นะนี่จึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับให้เห็นภาพนะว่าสิ่งที่ผมมองเห็นอยู่ขณะนี้เป็นอย่างเงี้ย นะว่าตัวทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นโรคร้ายนะต่อประชาชนทั่วโลกจริงๆนะมันได้สร้างความเหลื่อมล้ำได้สร้างช่องว่าง นะช่องห่าง นะครับให้คนที่มีอำนาจ ในการทุจริตคอร์รัปชันนะครับในการเอื้อนะครับอุปถัมภ์ ในระบบ นะทำให้ พูดง่ายๆคือ คนส่วนใหญ่นะเดือดร้อนนั่นเองนะอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัว นะจึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็ขอทุกท่านพิจารณานะ สิ่งที่ผมเล่าเนี่ยนะครับมาเป็นภาพรวมของโลกใบนี้นะมันก็สามารถมองย้อนกลับมาที่บ้านเราได้เหมือนกัน นะว่า มันเป็นแบบนั้นไหม นะครับระบบของเราเนี่ยนะยังทำให้ประชาชนเนี่ยนะมีความเชื่อมั่นศรัทธา นะครับในระบบต่างๆระบบเศรษฐกิจการเงินระบบการเมืองสังคม นะระบบกฎหมาย ความยุติธรรม นะความเสมอภาคทางสิทธิเสรีภาพหรือไม่ โปร่งใส สุจริตหรือไม่ อันนี้คือคำถามนะครับที่ถูกตั้งขึ้น ในกระแสสังคม นะครับว่า ระบบของเราเนี่ย ตอบโจทย์ นะความศรัทธาของคนส่วนใหญ่ในสังคมหรือไม่ นะครับจึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็ขอให้พิจารณาก่อนเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับถ้าเกิดผู้มีอำนาจจับกระแสไม่ถูก นะไม่เข้าใจถึงความรู้สึกนะของประชาชนคนส่วนใหญ่ เพราะช่วงนี้ข่าวสารออกมาเยอะเหลือเกินนะครับนะผมนั่งฟังผมยัง สัมผัสได้นะผมไม่ทราบว่าผู้มีอำนาจเนี่ยรัฐเนี่ยสัมผัสได้หรือเปล่า เพราะว่ามันก็เป็นสัญญาณที่อันตรายเหมือนกัน นะว่าถ้าเกิดว่าเราแปลความหมายผิด เราสัมผัสไม่ได้นะครับถึงสิ่งที่เขา พูดออกมาในกระแสสังคม อันนี้ก็เป็นอันตรายนะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับว่าทุกท่านจับกระแสได้หรือเปล่า จะได้ไปปกป้องตนเองและครอบครัวนะครับพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด โอเคนะครับนะเพื่อความปลอดภัยนะของตัวท่านเองนะครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสู่ช่อง ArjarnSek เสมอมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ